Woori the Virgin ซีรีส์เกาหลีนำแสดงโดย ซองฮุน อิมซูวยาง ซีรีส์เปิดเรื่องมาที่โออูรี หญิงสาวที่ตั้งใจจะถือพรหมจรรย์จนกว่าจะแต่งงาน โดยได้รับแรงสนับสนุนจากครอบครัวที่นับถือศาสนาคริสต์ อาจไม่ใช่เรื่องง่ายนักที่เด็กสาวในวัย สิบห้า ในตอนนั้นจะตัดสินใจอะไรแบบนั้นได้ แต่เพราะไม่อยากเดินซ้ำรอยแม่ เธอจึงยอมทำแบบนั้น แม่ของนางเอกนั้นท้องตอนอายุ สิบหก และต้องละทิ้งความฝันทุกอย่างเพื่อมาเลี้ยงลูก ในงานแต่งงานของเพื่อนนางเอกก็ดันโชคดี เป็นสาวที่ได้รับช่อดอกไม้ซะด้วย เพื่อนเลยแซวกันว่านางเอกยัง virgin อยู่คงไม่ต้องการช่อดอกไม้หรอก แถมเพื่อนยังแซวต่อว่าทนได้ยังไงที่ไม่ทำเรื่องแบบนั้นกับแฟนเนี่ย แล้วเพื่อนก็แอบเผานางเอกว่าคงอัดอั้นมากที่ต้องรักษาพรหมจรรย์ไว้จนแต่งงาน แต่ในวันปิดทริปเรียนจบยังเห็นนางเอกไปจูบกับหนุ่มอยู่เลยนางเอกก็บอกว่าจูบกันก็จบกันวันนั้นเลย เพราะไม่ได้ขอเบอร์เขาไว้นางเอกเอาดอกไม้กลับไปด้วย แล้ววิ่งไปหาแฟนหนุ่มที่มารับทำเอาเพื่อนๆแอบอิจฉาเพราะแฟนนางเอกนั้นหล่อและเท่มาก คังแจถามถึงช่อดอกไม้ที่นางเอกได้มา เธอก็บอกไปว่าแค่หยิบมาจากโต๊ะอาหารเท่านั้น หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ชวนกันไปโบสถ์ซึ่งเป็นที่ประจำที่ทั้งคู่ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ด้วยกัน และคังแจก็เป็นคนที่รักนางเอกมาก อย่างเข้าอกเข้าใจเธอเป็นอย่างดี และพร้อมจะรักษากฎเอาไว้ ทั้งคู่คบกันมาได้สองปีกว่าแล้ว โดยคังแจนั้นเป็นผู้ชายที่ห้ามใจตัวเองได้ดีมาก เมื่อนางเอกกลับบ้านก็แอบเห็นแม่จูจีกับแฟนในรถนางเอกอายมากที่แม่ทำตัวแบบนี้ และยังได้รู้อีกว่าแม่เปลี่ยนแฟนใหม่อีกแล้ว คราวนี้เป็นโปรดิวเซอร์ แม่บอกกับยายว่าอยากได้เงินสักห้าสิบล้านวอนเพื่อทำอัลบั้ม และแฟนใหม่ก็บอกแล้วว่าจะให้ ยายก็เตือนว่าอย่าหาเรื่องใส่ตัวอีกล่ะ แม่บ่นเรื่องที่ต้องทิ้งความฝันการเป็นนักร้องไปก็เพราะมีนางเอก และอยากอายุน้อยลงกว่านี้สักสิบปีก็คงดี เมื่อยายเห็นนางเอกได้รับช่อดอกไม้ก็มาบอกให้นางเอกรีบแต่งงานกับคังแจเร็วๆ แต่นางเอกก็กล่าวว่าจะรอให้ผู้ชายขอแต่งงานก่อน ต่อมาทั้งสามคนก็มานั่งดูละครหน้ากากปรารถนาด้วยกัน ซึ่งนางเอกเป็นผู้ช่วยเขียนบทเรื่องนี้ด้วย ความฝันของนางเอกก็คือการเป็นนักเขียนบทละครนั่นเอง ยายและแม่ชอบพระเอกของเรื่องนี้มาก เพราะหล่อวัวตายควายล้มจริงๆ แม่นางเอกที่เป็นแฟนคลับของชองอินก็หมั่นมาส่องโซเชียลดูข่าวคราวของเขาอยู่ตลอด จนมาพบประวัติที่แฟนคลับบางคนแฉว่า เดิมเขาชื่อชเวด็อกชิน และเผยภาพก่อนศัลยกรรมให้ดูด้วย แม่ถึงกับช็อก เพราะเขาก็คือแฟนคนแรกของแม่นั่นเอง แล้วก็เป็นพ่อของนางเอกนั่นแหละ ด้วยความที่นางเอกเป็นผู้ช่วยเขียนบทเลยช่วยออกความคิดเห็นได้ประมาณนึง โดยเฉพาะฉากเลิฟซีนที่นางเอกบรรยายได้อย่างถึงพริกถึงขิง ยิ่งกว่าคนมีประสบการณ์ซะอีก คงเพราะเก็บกดเกินไป ดีที่คุณนักเขียนช่วยเบรกเอาไว้ ไม่งั้นละครได้เป็นหนังอีโรติกแน่ หลังประชุมเสร็จคุณนักเขียนเลยยุให้นางเอกรีบๆแต่งงานไปเถอะ จะได้ไม่ต้องเก็บกดเกินไป และคิดว่าแฟนนางเอกคงเป็นผู้ชายที่นางเอกแบ่งปันครั้งแรกทุกเรื่องกับเขาใช่ไหม นางเอกเลยคิดถึงหนุ่มที่เธอเสียจูบแรกให้ไป ซึ่งดันไม่ใช่คังแจนะสิ ตัดมาที่ราฟาเอลพระเอกของเรื่อง เขาเป็นหนุ่มรูปหล่อโคตรรวย ลูกชายเจ้าของโรงพยาบาล และยังเป็นเจ้าของบริษัทเครื่องสำอางอีกด้วย พระเอกกลับมาอย่างอารมณ์ดี ในขณะที่เมียกำลังไขว้อยู่กับชู้ เมียพระเอกที่ได้ยินเสียงดังสนั่นสั่นตึกเลยรีบบอกชูให้หลบไปก่อนเพราะรู้ว่าพระเอกกลับมาแล้ว พระเอกเอาใบรับรองแพทย์มาโชว์เมียว่าเซลล์มะเร็งที่กระเพาะของเขาหายไปหมดแล้ว เมียถามว่าทำไมไม่บอกก่อน พระเอกก็บอกว่ากะเซอร์ไพรส์ไง แถมมีของขวัญมาให้เธออีกด้วย เมียเปิดดูก็แทบช็อกเพราะมันเป็นเอกสารยืนยันการหย่า ต่อมานางเอกและคุณนักเขียนต้องมาประชุมงานที่ศูนย์การแพทย์ไดมอนด์บริษัทของพระเอก และคราวนี้พระเอกที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศก็โผล่มาร่วมประชุมด้วย เมื่อนางเอกเห็นเขาก็จำได้ทันทีว่าคือหนุ่มที่เป็นจูบแรกของเธอนางเอกอายมากเลยรีบหลบหน้าหลบตาเขา โรงพยาบาลของพระเอกจะเป็นที่ถ่ายทำหลักของละครที่นางเอกช่วยเขียนบทอยู่ และบริษัทเครื่องสำอางของเขาก็เป็นสปอนเซอร์หลักให้กองละครอีกด้วย นางเอกจึงต้องร่วมงานกับพระเอกไปโดยปริยาย นางเอกนั่งหลบหน้าหลบตาตลอดการประชุมเพราะกลัวพระเอกจะจำได้ จนพระเอกชักสงสัยว่านางเอกเธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย หลังประชุมเสร็จพระเอกมาสะกิดทักนางเอกว่าเราเคยเจอกันมาก่อนใช่ไหมนางเอกก็ตอบว่าค่ะ แต่พระเอกดันจำไม่ได้ว่าที่ไหน ก็คงเพราะหล่อและรวยมากสาวเยอะจัดนะนะเลยจำไม่ได้ว่าใคร นางเอกแอบนอยนิดหน่อยที่พระเอกจำเธอไม่ได้ นั่นเท่ากับจูบแรกของเธอนั้นไร้ความหมายสำหรับเขานั่นเอง พอพระเอกก็อยากให้พระเอกมาดูแลกิจการโรงพยาบาลต่อจากเขา แต่พระเอกก็บอกว่าอยากทำแค่บริษัทเครื่องสำอางมากกว่าพอถามถึงเรื่องที่เซรีมาร้องห่มร้องไห้ต่อหน้าเขา พระเอกเลยพูดถึงเรื่องอสุจิที่เก็บแช่แข็งเอาไว้ก่อนทำเคมีบำบัด ซึ่งเหลือแค่ชุดสุดท้าย นั่นเท่ากับว่ามีโอกาสทำลูกแค่ครั้งเดียว จึงอยากหาคนที่เชื่อมโยงกันด้วยโชคชะตา แต่คนคนนั้นไม่ใช่เซรี ประมาณว่าพระเอกอยากมีลูกกับคนที่รักว่างั้น และเขาก็ไม่ได้รักเซรีด้วย เซรีแอบได้ยินที่พระเอกคุยกับพ่อ และกลับบ้านไปด้วยความโมโหราวกับคนโรคจิตเพราะเอาแต่นั่งกัดเล็บตลอดเวลา แม่ของเซรีรู้ว่าต้องโดนพระเอกขอหย่ามาแน่ และเหน็บกลับไปว่าเขาจับโป๊ะอะไรได้อีกล่ะ เรื่องหลอกแต่งงานที่บอกว่าท้องจนเขายอมแต่งด้วย หรือว่าชื่อปลอมวุฒิการศึกษาปลอม หรือว่าเรื่องแอบเล่นชู้ สรุปปลอมทั้งตัวเลยนะเนี่ย โอเมียพระเอกร้ายนะเนี่ย เซรีรู้ดีว่าพระเอกเกลียดเธอตั้งแต่ถูกบังคับให้แต่งด้วย พอหายจากโรคมะเร็งก็ยิ่งเกลียดเธอมากกว่าเดิมไปอีก แม่เลยเสนอแผนให้เซรีไปผสมเทียมอสุจิของพระเอกซะ เซรีคิดได้ว่าเรื่องที่หลอกว่าท้องจะได้กลายเป็นเรื่องจริง แล้วพระเอกที่อยากมีลูกมากอยู่แล้วก็จะต้องไม่หย่ากับเธอแน่ พระเอกของเราก็เป็นหนุ่มลันลาเพลย์บอยใช้ได้เลยล่ะ มีหน้าถึงจำไม่ได้ว่าเคยจูบกับนางเอก แต่พระเอกก็มีมุมที่เศร้าๆเหมือนกัน เขาชอบดูละคร และตอนนี้ก็ติดละครเรื่องหน้ากากปริศนามาก เพราะการได้ดูละครทำให้เขาคิดถึงแม่ ซึ่งสมัยก่อนเขากับแม่ก็นั่งดูด้วยกันบ่อยๆ พระเอกยังใจดีชวนป้าแม่บ้านมาดูละครด้วยกัน เมื่อเห็นว่าป้าก็ติดเรื่องนี้ เมื่อนางเอกกลับมาที่บ้านก็เห็นยายยืนร้องไห้อยู่จึงถามยายว่าเป็นอะไร ยายเล่าว่าโปรดิวเซอร์ที่สัญญาใจแม่นางเอกเป็นนักร้อง ใช้ชื่อแม่นางเอกไปกู้เงินแล้วก็หายตัวไปแล้ว ถ้าไม่จ่ายดอกเบี้ยจะมากกว่าเงินต้นซะอีกนางเอกเลยเข้าไปต่อว่าแม่ทำไมถึงใช้ชีวิตแบบนี้ ต้องเป็นนักร้องให้ได้เลยใช่ไหม รู้ไหมว่ายายเสียใจ แม่ก็ดึงดันว่าจะต้องเป็นนักร้องให้ได้นางเอกรู้ดีว่านั่นเป็นความฝันของแม่มาตลอด และตอนเด็กๆเคยได้ยินแม่พูดว่าถ้าไม่มีเธอชีวิตแม่คงไม่เป็นแบบนี้ นางเอกจึงได้ยอมเซ็นสัญญาถือพรหมจรรย์เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่ตั้งใจเหมือนแม่อีกต่อมายายก็บอกกับแม่ว่าจะจ่ายเงินกู้นั้นให้เองและขอให้แม่ลืมเรื่องการออกอัลบั้มเป็นนักร้องไปได้แล้วแต่แม่ก็บอกว่าจะหาเงินเองและพูดถึงเรื่องที่ตัวเองแคสผ่านตั้งแต่อยู่ม สอง ถ้าตอนนั้นได้เดบิวต์คงกลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปไปแล้ว ยายก็ประชดว่าถ้าไม่ท้องป่องซะก่อนนะนะและบอกให้ล้มเลิกความฝันไปซะ ต่อมานางเอกก็มารักษาอาการช่องคลอดอักเสบที่คลินิกแห่งหนึ่งด้วยความง่วงระหว่างรอหมอนางเอกจึงเผลอหลับไป หมอเข้ามาถามว่าใช่คุณอีมารีหรือเปล่าพร้อมผสมเทียมหรือยังด้วยความงวงเงียนางเอกก็เอออต่อไปหมอเลยผสมเทียมให้กับนางเอกแต่จริงๆแล้วหมอต้องผสมเทียมให้กับเมียพระเอกต่างหากหมอดันทำพลาดอย่างแรงเมื่อพลาดไปแล้วหมอก็มาปรึกษากับสามีว่าจะทำยังไงกันดีเพราะไม่อยากโดนฟ้องและอนาคตหมออาจจะจบเหไปด้วยสามีก็บอกว่าโอกาสมีครึ่งต่อครึ่งอาจจะท้องหรือไม่ท้องก็ได้ ถ้าไม่ท้องก็ไม่มีใครรู้แล้วเรื่องก็จะจบไป เซรีน่าระรื่นมาบอกพระเอกว่าเธอเอาอสุจิของเขาชุดสุดท้ายไปผสมเทียมแล้ว ที่ไม่บอกก่อนก็เพราะอยากเซอร์ไพรส์ แต่พระเอกก็ไม่ระรื่นด้วยและยืนยันว่าจะหย่าเซรีก็ยืนยันว่าเธอไม่อยากหย่าพระเอกเลยให้เธอออกไปซาด้วยความโกรธจัดมาก แม่นางเอกทำงานเป็นครูสอนร้องเพลงให้กับเด็กๆเธอตัดสินใจว่าจะไปพบกับชองอินสักครั้งเมื่อนั่งดูตารางงานของเขาจากแฟนคาเฟ่ก็พบว่าบ่ายสองวันนี้เขามีอีเวนท์ที่ไดมอนด์คอสเมติก ด้านคังแจแฟนของนางเอกเป็นตำรวจที่เก่งกาจมากและอยากจะตามหาตัวโนมันชอนให้ได้เพราะได้ยินว่าหมอนี่พูดถึงประธานคิมบ่อยๆซึ่งประธานคิมเป็นคนที่ฆ่าคู่หูของคังแจตอนที่ทำงานด้วยกันคังแจเลยแค้นใจมาก ชองอินมาร่วมงานแถลงข่าวที่บริษัทของพระเอกจัดขึ้นพร้อมๆกับแม่นางเอกก็มาด้วย ระหว่างที่ชองอินพูดคุยกับแฟนๆอยู่เห็นแม่นางเอกเขาก็หยุดชะงักทันทีและจำได้ว่าเธอคือรักแรกของเขาชอนอินอึ้งจนไม่พูดอะไรต่อพระเอกเลยแก้สถานการณ์ด้วยการแถลงงานที่จะจัดขึ้นแทน แต่ระหว่างที่พระเอกพูดอยู่คังแจก็ดันมาจับตัวโนมันชอนในงานด้วย พระเอกที่เห็นเขาจึงขอให้เขาไปจัดการกันข้างนอกก่อนจะได้ไหมเพราะตอนนี้กำลังแถลงข่าวอยู่ นางเอกเห็นแฟนหนุ่มจึงถามว่าเขามาทำอะไรที่นี่จังหวะเดียวกับที่หันไปเห็นชองอินกำลังเรียกชื่อแม่ของเธอนางเอกจึงได้ถามว่าทั้งคู่รู้จักกันด้วยเหรอ งานของพระเอกเลยป่วนไปหมดพระเอกเห็นนางเอกรู้จักคนทั้งหมดจึงขอให้เธอพาพวกเขาไปห้องพักก่อนแต่นางเอกก็ดันเป็นลมล้มลงไป นางเอกฟื้นขึ้นมาอีกทีในโรงพยาบาลโดยมีแม่และแฟนคอยอยู่ข้างๆแถมมีพระเอกอยู่ด้วย นางเอกถามว่าพระเอกมาทำไมเขาก็ตอบว่าเพราะนางเอกเป็นลมระหว่างงานของเขาก็เลยมาในฐานะเจ้าของงาน เมื่อหมอเห็นนางเอกฟื้นก็เดินเข้ามาบอกอาการว่าคลื่นไส้และเป็นลมนั้นเป็นอาการทั่วไปของคนตั้งครรภ์ระยะแรกหมอกับพระเอกกะยินดีกับนางเอกด้วยแต่แม่และแฟนนางเอกหัวเราะกันใหญ่ไม่เชื่อว่านางเอกจะท้องจึงยืนยันขอให้หมอตรวจอีกรอบและผลก็ออกมาว่านางเอกท้องเหมือนเดิมแม่เลยตอบว่านางเอกกับคังแจมีอะไรกันแล้วหรอแต่คังแจก็ยืนยันว่ายังไม่มี นางเอกเลยมาที่คลินิกสูตินรีเวชอีกครั้ง หมอก็บอกว่านางเอกตั้งครรภ์และก้มกราบขอโทษนางเอกด้วย ที่ผสมเทียมผิดคนให้ นางเอกตะลึงงันไปพักใหญ่ที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเธอ ส่วนแม่ก็หยุมหัวหมอยับไปเลย เมื่อนางเอกกลับมาถึงบ้านคังแจมาดักรอและพานางเอกไปที่โบสถ์ซึ่งเขาได้เตรียมการขอแต่งงานนางเอกที่นั่น โดยให้คนที่โบสถ์ช่วยกันร้องเพลง และยังมีโดรนส่งแหวนมาให้อีก ขณะที่คังแจคุกเข่าขอนางเอกแต่งงาน เธอจึงบอกความจริงว่าเธอท้อง คังแจถามว่าใครเป็นพ่อเด็ก นางเอกจึงเล่าเรื่องทั้งหมดที่หมอผสมเทียมผิดให้ฟัง เขาปลอบใจนางเอกและบอกว่าจะอยู่เคียงข้างเธอ จะเป็นคนพาเธอไปโรงพยาบาลเพื่อทำแท้งเองด้วย หลังจากนั้นก็จะแต่งงานกับเธอ บอกให้นางเอกนั้นอย่าคิดมาก เพราะมันเป็นอุบัติเหตุทางการแพทย์ เมื่อนางเอกกลับบ้านมาก็ยังไม่กล้าเล่าให้ยายฟัง แม่บอกให้นางเอกไปทำแท้งซะจะได้ไม่ต้องมีชะตากรรมเดียวกับเธอ นางเอกอยากจะถามแม่ว่าทำไมตอนนั้นแม่ถึงเก็บเธอไว้ แต่ก็ยังไม่กล้าถาม และคิดไปว่าถ้าแม่เสียใจขนาดนี้ก็ไม่ควรเก็บเธอไว้นี่นา พระเอกและเซรีมาหาหมอ และได้รู้ความจริงว่าหมอผสมเทียมให้ผิดคน พระเอกดูจะพอใจมากที่เซรีไม่ได้ท้องลูกของเขา และบอกให้เธอจบเรื่องนี้ไปซะ แต่พระเอกก็แอบเสียใจอยู่เหมือนกันที่ไม่ได้มีลูกกับคนที่เกิดมาเพื่อเขา เซรีมาบอกแม่ว่าจบเหแล้วเพราะหมอดันผสมเทียมให้ผิดคน แต่แม่ก็บอกว่าให้ผู้หญิงคนนั้นท้องแทนไปสิ ส่วนเราก็ค่อยชุบมือเปิบ เซรีเลยกลับไปคาดคั้นหมอจนได้รู้ว่าผู้หญิงที่ผสมเทียมผิดไปก็คือนางเอก ต่อมานางเอกก็มาร่วมประชุมหารือเรื่องบทกับชองอิน ดารานำของเรื่อง นางเอกเสนออะไรไปเขาก็ไม่เห็นด้วย เพราะเห็นว่านางเอกเป็นแค่ผู้ช่วยกิ๊กก๊อกเท่านั้น แถมยังอารมณ์เสียใส่นางเอกที่กล้าขัดใจเขาอีกด้วย เซรีเอาของบำรุงมาให้นางเอก และบอกว่าการผสมเทียมที่ผิดพลาด ความจริงแล้วควรเป็นของเธอ และสามีของเธอก็มีอสุจิชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วด้วย เพราะเขาเก็บมันไว้ก่อนการรักษามะเร็ง สามีของเธอนางเอกก็รู้จักอีกด้วย ซึ่งก็คือประธานราฟาเอล นางเอกอึ้งไปเล็กน้อยที่รู้ว่าพระเอกมีเมียแล้ว เซรีขอให้นางเอกเก็บเด็กเอาไว้เพื่อช่วยเหลือเธอกับสามีที่จะมีลูกไม่ได้อีก ชองอิลตามหาแม่นางเอกจนเจอที่อยู่ของเธอและมาหาเธอถึงที่ร้าน ยายเห็นเขาก็ดีใจมากเพราะเป็นแฟนละครของเขาอยู่แล้ว เขาเลยทำทีเป็นมากินทงคัตสึที่ร้านแทน เมื่อนางเอกมาทำงานและเห็นพระเอกก็ทำให้เธอคิดถึงเหตุการณ์ที่เคยจูบกับเขา ในตอนนั้นเขาคือคนที่ให้กำลังใจเธอในการเป็นนักเขียน โดยเขาบอกว่าหากอยากเป็นนักเขียนแล้วแล้วก็ก็พูดออกมาดังๆ มันจะได้เป็นจริง นางเอกจึงตะโกนออกมาดังๆ แล้วก็รู้สึกดีมากๆ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็จูบกัน นางเอกเอามือจับท้องตัวเองเบาๆ แอดว่าลึกๆแล้วนางเอกมีความรู้สึกพิเศษให้กับพระเอกแน่ๆ นางเอกตัดสินใจมาคุยกับพระเอก พระเอกรู้เรื่องจากเซรีแล้วว่านางเอกกำลังอุ้มท้องลูกของเขาอยู่ แต่เขาเลือกที่จะเงียบไม่ไปรบกวนนางเอก เพราะคิดว่ามันน่าจะดีกว่า แล้วก็ขอโทษนางเอกด้วยที่เซรีไปวุ่นวาย พร้อมสัญญากับนางเอกว่าจะไม่ให้ใครไปรบกวนนางเอกอีก นางเอกจึงได้ถามว่าเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้พอรู้ว่าเขาจะมีลูกไม่ได้อีกเขาก็เล่าว่าการที่เขาได้รับโอกาสให้มีชีวิตอีกครั้งหลังจากที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะตายสิ่งแรกที่เข้ามาในหัวคือการอยากสร้างครอบครัวอยากมีลูกจริงๆแต่ก็รู้ว่าวิธีนี้มันไม่ถูกต้องและขอให้นางเอกคิดถึงตัวเองเข้าไว้คิดซะว่ามันเป็นอุบัติเหตุ และมีอะไรที่เขาช่วยได้ก็ยินดีจะช่วย โอ้พระเอกก็เป็นคนดีระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย แม่นางเอกตัดสินใจบอกความจริงให้ชอนอินรับรู้ว่าเธอมีลูกกับเขา ชองอินเสียใจมากที่ตอนนั้นแม่นางเอกเลือกที่จะทิ้งเขาไปแล้วเพิ่งมาบอกเรื่องเอาป่านนี้หลังจากที่ชองอินรู้ว่านางเอกเป็นลูกสาวก็เปลี่ยนมาคุยดีกับเธอชนิดที่นางเอกเห็นแล้วก็งงมาก เซรียังไม่จบง่ายๆเอาเรื่องผสมเทียมผิดไปบอกพ่อพระเอกเพื่อหวังให้พ่อช่วยเพราะรู้ดีว่าพ่อพระเอกอยากมีหลานไว้สืบสกุลแต่พระเอกก็ไม่เห็นด้วยกับทั้งคู่ที่จะให้นางเอกอุ้มบุญ เซรียังแอบคบชู้กับโนมันซอนซึ่งเธออยากจะเลิกกับเขาเพราะกลัวพระเอกจะรู้แต่โนมันชอนก็ข่มขู่เอาไว้เซรีก็เลยเลิกไม่ได้ คังแจตามสืบเรื่องของโนมันชอนจนได้ถ่ายรูปเซรีกับโนมันชอนเอาไว้ ระหว่างที่ยายมาโบสถ์ดันได้รู้ความจริงจากคนในโบสถ์ว่านางเอกท้องยายโกรธมากต่อว่าคังแจชุดใหญ่คิดว่าเขาไม่รักษาสัญญาจนนางเอกต้องเล่าเรื่องจริงทั้งหมดให้ยายฟังยายเสียใจมากที่เรื่องแบบนี้มาเกิดขึ้นกับนางเอก เซรีกับพ่อพระเอกมาหานางเอกอีกครั้งและเกลี้ยกล่อมให้นางเอกอุ้มบุญให้โดยเสนอจ่ายเงิน สองพัน ล้านวอนและให้ล่วงหน้าไปเลย หนึ่งพัน ล้านวอนอีกด้วยนางเอกคิดถึงชีวิตที่ยากลำบากของแม่และยายหากได้เงินก้อนนี้มาจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปทันทีแต่ด้วยศักดิ์ศรีนางเอกก็เลือกที่จะปฏิเสธไป เมื่อกลับบ้านแม่บอกให้นางเอกเตรียมตัวไปทำแท้งเพื่ออนาคตของนางเอกแต่ยายกลับรู้สึกว่ามันเป็นบาปตามหลักศาสนาที่นับถืออยู่และยิ่งทำให้นางเอกลังเลใจว่าควรจะทำอย่างไรดี แต่สุดท้ายแล้วยายก็เห็นด้วยกับแม่และคังแจพานางเอกไปทำแท้งแต่ที่คลินิกทั้งพ่อพระเอกและเซรีก็มาห้ามนางเอกเอาไว้ และเสนอเงิน สองพัน ล้านวอนให้กับครอบครัวหรือจะขอมากกว่านั้นก็ได้พูดโน้มน้าวอยู่นานจนนางเอกคิดว่าแม่จะต้องตอบตกลงแน่เพราะหากได้เงินก้อนนั้นแม่จะได้ทำตามฝันของตัวเองสำเร็จแต่แม่กลับบอกว่า สองหมื่น ล้านวอนก็ไม่เอาเพราะนางเอกเป็นลูกสาวของเธอ เงินไม่ได้แก้ปัญหาได้ทุกอย่างจะมาทำลายชีวิตลูกสาวเธอไม่ได้ ระหว่างที่พ่อพระเอกโต้เถียงอยู่พระเอกก็เข้ามาห้ามเอาไว้และบอกว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมายและขอโทษครอบครัวของนางเอกด้วย หลังจากนั้นนางเอกก็เข้าไปในห้องผ่าตัดแต่แล้วนางเอกก็เปลี่ยนใจเพียงเสี้ยววินาทีหนีออกมาจากห้องผ่าตัดไม่ยอมทำแท้ง เมื่อนางเอกกลับบ้านมาถามแม่ว่าเสียใจไหมที่มีหนู แม่ก็บอกว่าทำไมต้องเสียใจด้วย นางเอกพูดถึงตอนมัธยมที่เคยได้ยินแม่พูดว่าไม่น่าคลอดหนูออกมาเลยแม่ไม่ได้เป็นนักร้องก็เพราะหนูคำพูดเหล่านั้นมันเป็นบาดแผลในจิตใจมาตลอดแม่พูดให้นางเอกเข้าใจว่าไม่เคยเสียใจที่มีนางเอกและที่อยากเป็นนักร้องประสบความสำเร็จก็เพราะอยากทำให้ลูกได้ภูมิใจ ที่แม่ก็ทำสิ่งดีๆบ้าง แม่กับนางเอกเคลียร์ใจกันได้และเข้าไปกอดกันด้วยความรักนางเอกบอกว่าเพราะแม่ให้โอกาสเธอมีชีวิต เธอจึงตัดสินใจจะให้โอกาสเด็กในท้องบ้าง หลังจากนั้นครอบครัวของนางเอกก็สนับสนุนการตัดสินใจของเธอ รวมถึงคังแจก็ยอมรับการตัดสินใจครั้งนี้ของนางเอกด้วย เซรีแอบตามมาที่บ้านของนางเอก จนได้ยินว่านางเอกเก็บเด็กเอาไว้ เธอก็ดีใจมาก แต่ดูเหมือนมารจะโผล่มาอีก เพราะโนมันชอนยังเป็นตัวปัญหาของเธอ เซรีจึงโทรปรึกษาแม่ แม่ก็บอกว่าอย่าทำให้แผนใหญ่พัง และจัดการเก็บตัวปัญหาซะ แม่อย่าโหดมากอ่ะ หลังจากนั้นนางเอกตัดสินใจจะมาบอกเรื่องนี้กับพระเอกที่เธอเก็บลูกของเขาเอาไว้ โดยมีแฟนหนุ่มอย่างคังแจคอยเป็นกำลังใจและอยู่ข้างๆตามมาด้วย ระหว่างที่ทั้งคู่รอขึ้นลิฟต์ เมื่อลิฟต์เปิดออกร่างเปื้อนเลือดของโนบัญชอนก็โผล่มา คังแจรีบเข้าไปดูและพบว่าเสียชีวิตแล้ว นางเอกตกใจมากและเป็นลมไป โชคดีที่พระเอกเข้ามาช่วยประคองเอาไว้